จบงานเพลงนี้จับแจกครับพี่น้องส่งฝากันเหมือนแล้วไป อีพอดาบสอหมอลำไอดอลจับแจกพี่น้องค่ำคืนนี้ตามเส้นสนามตรงนี้กับพี่น้องบ้านผือรัตนา ใครจะเป็นผู้โชคดีตามฟังไล่ซื้อพี่น้อง
ให้ขนป่าเอ็มมานำให้ขนป่าเอ็มมานำมาฟังหมอลำอย่าลืมป่าเอ็มดื่มเลยเอ็มร้อยห้าสิบ ดื่มเลยเอ็มร้อยห้าสิบอยากขอกระซิบป่าเอ็มมีค่าให้คนป่ามานานหมอลำสิบบาทก็ย้ำเอ็มร้อยห้าสิบสิบบาทก็ย้ำ เอ็มร้อยห้าสิบ เอ็มร้อยห้าสิบแจกทองเอ็มร้อยห้าสิบแจกทองขอเชิญมาจองมาดูหมอลำเพราะเอ็มแจกทองประจำเพราะเอ็มแจกทองประจำมาดูหมอลำได้ทองกลับบ้านสนุกสนานแล้วอย่างรุ่นทองเป็นเศรษฐีทองโดยเอ็มเชื่อใจเป็นเศรษฐีใหม่ ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ จังว่าน้ำปลาเอ็มร้อยห้าสิบมาค่อยมารุ่นทองแดงงานหมอลำแจกทองแน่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 โอ้ยแน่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 ทองคำแท้แจกทุกคืนดื่มเอ็มเราซื้อฟังหมอลำนองฟ้ายังรุ่นทองอย่าลืมเด้อ ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบรวยเด้อ เด้อเด้อเด้อสิบบาทสิบบาทเร็วๆพี่น้องเร็วๆเด้อ รุ่นเดี๋ยวนี้รุ่นเดี๋ยวนี้ เอ็มร้อยห้าสิบแจกทองเอ็มร้อยห้าสิบแจกทองขอเชิญมาจองมาดูหมอลำเพราะเอ็มแจกทองประจำเพราะเอ็มแจกทองประจำมาดูหมอลำได้ทองกลับบ้านสนุกสนานแล้วอย่างรุ่นทองเป็นเศรษฐีทองด้วยเอ็มชื่นใจเป็นเศรษฐีใหม่ ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ จังว่าน้ำปลาเอ็มร้อยห้าสิบมาค่อยมารุ่นทองแดงงานหมอลำแจกทองแน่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 โอ้ยแน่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 ทองคำแท้แจกทุกคืนดื่มเอ็มเล่าซึนฟังหมอลำนองฟ้ายังลุ้นทองอย่าลืมเด้อ ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบรวยเด้อ สิบบาทครับสิบบาทเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อ
เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบหอมกลิ่นน้ำผึ้งสิบบาทแจกสร้อยคอทองคำทุกสนามสนามพี่น้องมาลอยกระทงเมื่อนี่บ้านผือเฮ้ากับสามเซนคือเกาอีพอดับสอหมอลำไอดอลจับแจกครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวรัตนบุรี พี่น้องแฟนๆทุกท่านครับที่มาให้กำลังใจวันนี้ครับประถมบันเทิงศิลป์รับใส่พี่รับใส่น้องอย่าลืมได้เอ็มร้อยเพิ่นกั้งขึ้นมาแล้วไผจะส่งเปล่าส่งอย่างนี้รุ่นท่องเด้อรุ่นท่องเด้อ
สามเซนเหมือนเดิมเชิญฝ่ายกิจกรรมครับค่ำคืนนี้กิจกรรมจากเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบหมอบสอยข้อทองคำแจกทอดนาห้านคืนละสามเส้นเส้นหนึ่งห้าพันบาทสามเส้นเท่าไหร่เพิง
สองหมื่นห้าเนาะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเออเอาพี่น้องครับง่ายๆพี่น้องหอบฝามาตาบ้านขนฝามาตาบ้านเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรบ่ได้มาตาบ้านแวะที่บูธกิจกรรมของเราเรามีทุกค่ำคืนแวะเข้าไปสิบบาทครับพี่น้องครับ
โอ้หมื่น สิบบาท เอ็มร้อยห้าสิบผสมกัน
แมนครับเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรแค่นี้ครับใส่ฝากดปั๊บหย่อนลงที่กล่อง จับแจกให้พี่น้องสงวนสิทธิ์เฉพาะพี่น้องที่อยู่ในบริเวณผู้ใดผู้ใดอยู่มวยคอยนับหนึ่งสองสามตีมวยต่อไปไม่ได้ทองอีหลี
หาหอดมวยนับสิบแทน
เอาทิศความจกความจก
อ่ะ พร้อมครับอีพอดับสองหมอลำไอดอลจับแจกให้พี่น้องมือนี่
เอาเป้าเป้าจกให้พี่น้องรัตนาก่อน
มันมันดึกในจังน้อยเนาะพี่น้องอีพอประธานเปิดงานผุนก็มาเปิดงานพี่อ่ะท่านแรก แกะให้พี่น้องได้เห็นเลยครับนี่คือผู้ให้การสนับสนุนหลักปฐมบันเทิงศิลป์อีสานนครศิลป์ระเบียบวาทศิลป์หมอลำใจกันน้อยสี่คณะพี่น้องฝาเป็นบานเลยเด้อพี่น้องเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรซ้ำนี่ครับนี่คือผู้ให้การสนับสนุนหลัก ได้นะพ่อเนาะ อ่ะท่านแรกสร้อยคอทองคำหน้าสนามขึ้นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
ต้องเป็นของกระเทยแน่นอน
บ้านผือรัตนบุรีงานลอยกระทง เอ็มร้อยห้าสิบมอบสร้อยคอทองคำเส้นแรกให้กับ
คุณรองบุญประกอบครับ
ยืดใส่บัตร
ลุง
ยืนยืนโอเคมาบัตรมา
อ่าใกล้ๆเ
เพิ่น
อยู่ใกล้ๆ
อง
จอด
ในตัวได้ไหม
อ่ะเส้นที่สองเลยครับพ่อไม่เสียเวลา ไปทางพุ่นพี่น้องปางกูผมอยู่ใส่เนาะบ้านฮักแบมธนวัฒน์
บ่ไกลดอก
หืม จังหวัดทีมเก่าได้ไหม เฮ้ยมาส่งดีแท้แบมแบมมีโอกาสได้แล้วลูกเรา อ่าพี่น้อง
ดวงดีดีเนาะ
ทั้งปางกูพร้อมพี่น้องรัตนะพี่น้องจากแรงหมองไรบอลสำโรงท่าบ้านของน้องหนูดีสำโรงท่าบ้านลูกสาวหลานน้องหนูดีเส้นที่สองเอ็มร้อยห้าสิบ พี่พอจะปีนหัวลงมาในสตีลังกาอ่านอีกละ ได้นะพ่อเนาะ
โอ้ แม่ของแง่งอยู่หน่อยอยู่
ไม่งงไง
แม่งงอแง
เส้นที่สองครับเอ็มร้อยห้าสิบแจกจริงทุกสนาม เอาท่องมาแจกฮอดนาห้านปฐมบันเทิงศิลป์ครับเมื่อนี้ ผู้การสนับสนุนหลักปฐมบันเทิงศิลป์ครับ เอ็มร้อยห้าสิบ สิบบาทหอมกลิ่นน้ำผึ้งมอบสร้อยคอทองคำเส้นที่สอง
นสวิภาดาพลคำครับ
ใช่ไหม
อยู่ใส่บาทเอา
วิภาดาได้พ่อ
แต่ว่าแต่ว่าวิภาดาบ่เอา
วิพาดา วิภาดา
เดี๋ยวนะพ่อ
โอ้ยเขียนงามเลยครับอะไรนสวิภาดา
น่าจะใช่ แมนบอ
พลคำ
ใช่ไหมครับ อยู่ในงานไหม อยู่ใส่หลัก
ผมมาละแม่นอยู่บ่
อยู่ในงานไหมครับ อยู่ใส ก็ถามว่าอยู่ใสอยู่อยู่แหม
พูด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 ไฟอยู่พูดอยู่พูดอยู่พูด
ใช่ไหม แมนบอยกมือด้วยใช่ไหมยกมือด้วยโอเคมาเลยถ้าใช่
โอเคมา
ก่อนนับหนึ่งสองสามดิมามาเอาเส้นที่สามเลยครับคือให้อยู่เฉพาะในงานจริงๆนะครับเนาะถ้าอยู่ในบริเวณนี่คือได้เลยครับ
ขันโชคดี เอ่ยชื่อยกมือครับขันผู้ใดเป็นหนี้ยกมือขึ้นสาบลาบเอาได้ไหม
มึงเหรอยกก้อนสองมือปอบมึง อาเส้นที่สามครับ เต็มร้อยห้าสิบเราแจกจริงพี่น้องเอาฝาพยาบาลเด้อพอได้พยาบาลวุฒิกิจกรรมของเรามีเนาะพี่น้องครับนี่คือผู้ให้การสนับสนุนหลักทุกสนามเราแจกพี่น้องอ่านง่ายนะพ่อ
ว่ามันจะคล้องได้ตัวมัน
หวาทอง เอาพี่มาครับซอ ไปเส้นที่สามครับพี่น้องรัตนบุรีพี่น้องสุรินทร์ ถิ่นเมืองช้าง ผู้การสนับสนุนหลักปฐมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้ครับเรียบร้อยห้าสิบพร้อมกินน้ำเพิ่มสิบบาทเท่านั้นพี่น้องครับมอบสร้อยคอทองคำเส้นที่สาม
ให้คุณสันติ หมายว่ามันสิมเสียดอกโกศล สันติโกศลนะครับ
ว่ายังดาบเจ้าก็ว่าไป สื่อสักวันซื้อ
คือคนอยู่
นามสกุลหมอแมน โอ้ย อยู่อยู่ไหนบุญกิจกรรมเอา
สันติโกศลครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวครับไหน
กิจกิจกรรมเพิ่นว่ากิจกรรม
บอสอดปั้นมึงพูดอยู่บุญกิจกรรมค่ะ
กิจกรรมกับกับกับรัตนบุรี
มันตึก ใช่ไหมครับพี่โอเคเนาะ พูดอยู่บุญกิจกรรมโอ้ย ไปกิจกรรมก่อนก็สุรินทร์ทวน
ตกใจ เอาคนทางอื่นเอาก็ตกใจแล้วเนาะเดี๋ยว
ตกใจแล้วเนาะ
ว่ากิจกรรม
เอายึดทำเวลาก่อนทำเวลา
บอก กินน้ำแข็งมันก็ว่าเย็นไม่ค่อยจะตกใจน้ำแข็งเย็นเย็นเย็นมันก็โอ้ยเอานี่คือผู้การสนับสนุนหลักอ่ะล่ออายผลย่างมาเป็นหนึ่งเอากิจกรรมดีๆครับสำหรับพี่น้องผู้บ่ได้มือนี่ไม่ต้องเสียใจครับใครที่พลาดรางวัลคืนนี้ไม่ต้องเสียใจทุกฝาที่หย่อนลงในกล่องกิจกรรมของเราทุกค่ำคืนจะนำไปลุ่นต่อในกิจกรรมแจกทองเป็นล้านมาเนี่ยพี่น้องรางวัลใหญ่ครับ
แม่น
ห้าแสน บาทจำนวนห้ารางวัลมูลค่าสองล้านห้าแสนบาทรางวัลเล็ก ห้าพัน บาทหนึ่งร้อยห้ารางวัลมูลค่า ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทอย่าลืมตรวจสอบรายชื่อครับผู้โชคดี ขอทวนชื่อ สันติโกศลใช่ไหม
สันติโกศลครับ
ใช่ครับ มามาอ่าเรียบร้อยแล้วมาเลยนะครับเอาตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีใช่ไหมไม่ใช่นะพี่ โอเคครับโกศลโกศล จะบอกบอกเบอร์โทรขอเรื่องกันว่าแน่นอน ตรวจสอบรายชื่อบนลายแต้มเอ็มสำหรับผู้โชคดีแจกทองเป็นล้านเด้ออาเชิญเลยครับมามาถึงหมดยัง
ขึ้นมาโลดขึ้นมาโลด ขึ้นมานำกัน
อ่าเรียบร้อยเนาะ เพื่อถามซื้อเพื่อความแน่สัตย์สามท่าน อันผู้ดึงซื้อคือพญาดาบสอหลักสันติ ผู้สุดท้าย อาเชิญเลยครับพี่ชายพี่สาวครับ ผู้แรกผู้ใดซื้อเนี่ยยกมือขึ้นมา
คุณแม่ชื่ออะไรคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไร
ชื่อนางรองค่ะ
นามสกุล
บุญประกอบค่ะ
เออเอาคนที่สอง
คนที่สองชื่ออะไร อิปดาพลคำคนที่สาม
อ่า สันติแน่นอน
สันติโกศลครับ
<laughs> เอามอบเลยครับคุณพ่อครับใส่ข้อทองคำได้ล่ะ
ถูกต้องถูกใจ
เอาเอาผมไม่ได้ดูลายด้วยเอาเชิญเลยครับไปกับของเรามอบเลยเนาะวันนี้ครับอ่าเป็นผู้มอบสร้อยข้อทองคำให้พี่น้องนี่คือผู้การสนับสนุนหลักปฐมบันเทิงศิลป์ครับในฤดูกาลนี้พี่น้องครับทุกสนามที่ปฐมทำการแสดงเรามอบถ้อยถ้อยคอทองคำสามเซนนี่เป็นเซนบางไงเซนละห้าพันสามเซนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนาะพี่น้องครับไปกิจกรรมของเราเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แจกจริงทุกสนามอีเมลมาบุญน้ำผักคู่เฮาครับโชคดีได้ใส่ข้อทองคำพร้อมอ่ะขอโทษนิดนึงขอแว่นตานิดนึงเพราะมันมันของโอเคได้อ่ะถ่ายรูปอ่ะเชิญครับ ถ่ายรูปนิดนึงครับเชิญเชิญครับ
ดีต่อใจดีต่อใจ
อ่า เอาเพิงเนี่ยไปให้ลูกสาวที่หลานไปอยู่ขางที่พ่อเพิงกัน จะออกสุรินทร์ทั่วทั่วก็ตกใจ แต่ว่า อ่ะผู้การสนับสนุนหลักปฐมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้ครับขอเวลานิดนึงเนาะสำหรับผู้โชคดีพี่น้องผู้มาบุญนำกันปฐมเหล่นยุใสพี่น้องจำเลยเด้อว่าเขาแจกสอยข้อทองคำทุกเส้นอีพอ บอกบอกกับพี่น้องในมอนไหมดอนท่านบอก โอ้ให้เพิ่นบวชซอยเอ็นยังบอกกับเพิ่น
พี่น้องโหวตซอยเด้อหมอลำไอดอลปฐมบันเทิงศิลป์ เอ็ม ห้า เอ็ม หก
แมนครับ
ถึงเวลาพ่อแม่สิได้บวชซอยแล้วนั่งอยู่ดีหมดนี่บวชให้ปฐมเป็นหมอลำไอดอลเบอร์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณแล้วครับ
สนะ
ครับ เอ็ม ห้า เอ็ม หก หมอลำไอดอลครับ